วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันที่สองมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันเก้าร้อยหก คนได้แก่คณะศึกษาศาสตร์คณะบริหารธุรกิจคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาคณะวิทยาการจัดการและคณะพาณิชย์นาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นแหล่งความรู้สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมระดับโลกมากว่า แปดสิบ ปีในการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อให้นิสิตเป็นผู้มีความรู้คู่ความดีเกิดความเจริญงอกงามทางภูมิปัญญาที่เพียบพร้อมด้วยหลักธรรมาภิบาลเป็นมหาวิทยาลัยแห่งสังคมฐานความรู้ด้านพหุวัฒนธรรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนมีโอกาสเข้าถึงความรู้ได้หลายรูปแบบ โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนความสำคัญตอนหนึ่งว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานนั้นนอกจากจะต้องอาศัยความรู้แล้วแต่ละคนยังต้องมีคุณธรรมความสุจริตด้วยและในปัจจุบันซึ่งเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญบัณฑิตจะต้องปรับตัวให้ทันการทันโลกอยู่เสมอจะได้สามารถสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้ ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าความกตัญญูรู้คุณเป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งของมนุษย์ในชีวิตของคนเรานั้นมีผู้ที่มีคุณแก่เราอยู่เป็นจำนวนมากเป็นต้นว่าบิดามารดาผู้ให้กำเนิดญาติมิตรผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนและถ่ายทอดวิชาความรู้ตลอดจนสังคมประเทศชาติซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยและทำมาหาเลี้ยงชีพ การที่บุคคลจะมีความกตัญญูรู้คุณได้ต้องมีพื้นฐานจิตใจที่ประณีตละเอียดอ่อนสามารถรับรู้คุณความดีของผู้อื่นและมีใจปรารถนาที่จะตอบแทนความดีนั้นด้วยความดีเช่นกันจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนอบรมพื้นฐานจิตใจให้ประณีตขึ้นอยู่เสมอพร้อมทั้งปลูกฝังสร้างเสริมความกตัญญูรู้คุณให้เจริญงอกงามขึ้นอันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างแท้จริง